D Ambassador กับโครงการค้นหาทูตความดีแห่งประเทศไทย การ live audition จากกลุ่มทูตความดีทุกภาคทั่วประเทศ เพื่อให้ได้ตัวแทนจากทุกภาค ยี่สิบสี่ คน มาเข้าบ้านความดี การทำภารกิจส่งต่อความดีกับ สาม หัวข้อที่ยิ่งใหญ่ระดับประเทศ คอร์รัปชันกับโครงการคิดดีไม่คิดโกง
หนึ่งมือล้านความคิด หนึ่งมือล้านความฝัน หนึ่งมือล้านความสำคัญ แต่หนึ่งมือของน้องๆนั้นสำคัญกว่าอีกล้านมือครับ
ดีหนึ่งคิดดีไม่คิดโกง
ท้องก่อนวัยอันควรกับโครงการรักดีไม่มีท้อง
พอมีเพื่อนบ้านบอก หัวใจแม่แทบขาดเลย
ยาเสพติดกับโครงการเสพดีไม่เสพยา บทสรุปของการเฟ้นหาทูตความดีคนแรกของประเทศไทย
จริงๆดีทุกทีมค่ะ แล้วคอนเซปต์เนี่ยต้องบอกว่ามันเป็น crisis หรือว่าเป็นปัญหาระดับชาติทั้งสามหัวข้อเลย
เพราะว่าการทำความดีมันก็ไม่มีรูปแบบที่จำกัด นะครับก็จริงๆมันอยู่ที่ความตั้งใจทำความดี แล้วก็ความสามารถในการที่ส่งความดีต่อๆกันไปได้นะครับตรงนี้
D Ambassador นะคะซันนี้ก็รู้สึกปลื้มใจนะคะแทนน้องๆ หลาย ๆ คนนะคะที่คิดโครงการต่างๆ ขึ้นมานะคะไม่ว่าจะเป็นคิดดีไม่คิดโกงเสพดีไม่เสพยาโครงการเหล่านี้นะคะก็ทำให้ผู้ใหญ่แต่ละคนนะคะต้องหันกลับมามองว่าที่จริงแล้วเด็กวัยรุ่นเนี่ยทุกคนเนี่ยมีความคิดดีๆ เกิดขึ้นเยอะแยะมากมายนะคะแล้วก็พร้อมที่จะมีแรงขับเคลื่อนที่จะทำให้ประเทศชาติของเราดีขึ้นนะคะ
ติดตามการค้นหาทูตความดี D Ambassador Season สอง ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ดู ขีด ดี ขีด คลับ ดอท คอม เร็วๆนี้